สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่ากินเหล้าไม่ได้แปลตรงตามการดื่มสุราเสมอไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของการระบายความกดดัน ความต้องการหลุดพ้นจากความเครียด การปล่อยตัว เพราะภาระหนักสิ่งที่คุณแบกอยู่มากเกินไป ความรู้สึกว่าคุณอยากให้ตัวเองผ่อนจากชีวิตจริง มันสะท้อนว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยเกินกว่าที่แสดงออก สมองใต้สำนึกของคุณกำลังกดความเครียดไว้ และส่งเป็นสัญญาณว่าต้องการพักใจ ในทางจิตวิญญาณ การฝันว่าดื่มเหล้าหมายถึงการปลดปล่อยพลังด้านลบออกจากตัวเอง เพื่อเปิดทางให้พลังใหม่เข้ามา ด้านการงานและการเงิน งานฝันนี้ชัดเจนมากว่าคุณกำลังแบกงานเยอะ ทำหลายอย่างเกินไป ใช้พลังงานจนล้า หรือมีงานที่ต้องการการแก้ไข มันคือสัญญาณเตือนให้คุณชะลอ ก่อนจะเหนื่อยเกินรับไหว แต่มีข้อดีคือช่วงนี้งานจะเดินหน้า ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลาย เพียงแต่คุณต้องจัดสมดุลระหว่างงานกับการพักเงิน การเงินไม่ได้ร้าย แต่เตือนว่าช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเฉียบพลัน ใช้เงินแบบไม่ทันคิด หรือมีเรื่องให้จ่ายมากกว่าปกติ แต่คุณสามารถจัดการได้ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ด้านความรักคนโสด การฝันว่าดื่มเหล้าอาจหมายถึงความเหงาที่คุณเก็บไว้ ความต้องการมีใครบางคน หรือความรักเก่าๆที่ยังไม่จบในใจ คุณอาจคิดเรื่องความสัมพันธ์ในแบบที่ยังไม่พูดออกมา แต่กำลังค่อยๆเปิดใจ คนมีคู่ เตือนว่ามีเรื่องที่ไม่ได้คุยกันอยู่ อาจมีความเครียดที่คุณไม่อยากบอกคนรัก ฝันนี้บอกให้สื่อสารกันตรงๆ เพราะความสัมพันธ์สามารถพัฒนาดีขึ้นได้หลังจากคุยกันอย่างจริงใจ ด้านสุขภาพและจิตใจ นี่คือจุดสำคัญของฝันนี้ มันสะท้อนว่าคุณเหนื่อย ใช้พลังงานเยอะ ทำงานหรือคิดมากเกินไป มีเรื่องบางอย่างกดทับจิตใจต้องการระบาย แต่ยังไม่ได้พูดหรือปล่อยออกมา การฝันว่าดื่มเหล้าเท่ากับจิตใจร้องขอให้คุณพัก คุณต้องพักจริงๆ ไม่ใช่พักแต่กาย พักใจด้วย โชคลาภและดวงโดยรวม โชคอยู่ในระดับกลาง แต่มีโอกาสดีบางอย่างกำลังเข้าใกล้ เป็นช่วงที่ดวงจะดีขึ้นหลังจากคุณเคลียร์ใจ โชคลาภเล็กๆ จะเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ เช่น มีคนให้ มีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เข้ามา ได้โอกาสบางอย่างที่ทำให้ยิ้มได้ ดวงโดยรวมคือดีขึ้นหลังจากการปรับใจ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ